นี่ครับท่านผู้ชมมาดูถังแก๊สขี้วัวของผมนะครับ ที่สูตรง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมทำสองถังนะครับ เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าแก๊สมันใช้ได้จริงๆนะครับ ผมทำถังแรก แล้วก็จากของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ก็เอามาทำถังนี้ แล้วก็มาได้ถังที่สองนะครับ ถังที่สองนี่ทำจากโอ่งนะครับ นะครับ จากโอ่งก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำหลักเพื่อที่จะยึดให้เขาขึ้นตรงๆนะครับ ที่จริงทำสี่หลักก็ได้นะครับ ผมทำอยู่สามหลักแล้วก็เอาเชือกผูกไว้ เดี๋ยวว่างๆก็จะทำอีกหลักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้แก๊สนะครับกำลังเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าถังมันลอยขึ้นมาสูงนะครับ ท่านผู้ชมนี่ ถ้าขึ้นสองถังนี่น่าจะต้มปลาสุกนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นขึ้นถังเดียวมันยังใช้ไม่พอใช้นะครับ มันใช้ได้แค่นิดเดียวต้มน้ำชงกาแฟได้ แต่ถ้าขึ้นสองถังนี้ก็คงจะเริ่มนะครับ ต้มยำทำกับข้าวได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำที่เก็บอีกนะครับ เอาไปเก็บในน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สูตรง่ายๆ ถังที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เอามาทำเป็นแก๊สขี้วัวครับท่านผู้ชมนี่ ถ้าใครคอมเมนต์สงสัยอะไรเข้าคอมเมนต์ถามไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับท่านผู้ชม